สวัสดีจ้าจงอาง โอ้ยตำบักหุ่งกินเองจ้ะจงอางจ้า
ค่ะพี่น้อง
พู้นน่ะ
ตำบักหุ่งกินเองกับอันนี้ นี่
<laughs> พู้นน่ะกุ้งใหญ่โอ้ยเอาเอาใส่กินดิบเลยบ่
มันให้มันไปสุกในท้อง
จ้าอย่าหาเฮ็ดไป
คั่วคั่วในท้องเอา
ป๊าดโธ่ตำบักหุ่งสาวจงอางก็ตำเองพี่น้องเอ้ย
คั่วในท้องเอานี่เบิ่งสิเฮ็ดให้เบิ่ง
<laughs> ขัวในท้องเอาว่าซั่นมันสิเจ็บท้องพู้นน่ะโอ้กินเป็นตาแซ่บคักแท้เจ้า พองปิ้งปลาเข็งใหญ่ติจงอางยกให้เพิ่นเบิ่งแหน่ปลาเข็งใหญ่นั่นน่ะพู้นน่ะโตบักใหญ่พี่น้องเอ้ย <laughs> ว่าแม่นปิ้งบ่ไหม้มันบ่ลักไหม้อยู่เนาะ
อืม กาบินผ่าน บ่แม่นปิ้ง
<laughs> เป็นหยัง
เผา
<laughs> เผาปลาเข็ง <laughs> ปลาเข็งใหญ่พี่น้องเอ้ยปลาเข็งใหญ่ธรรมชาติบ้านเรานี่นี่จ้า
มึง สิบีให้เบิ่งพี่น้องพู้นน่ะ
เออ
เห็นบ่
โอ้ยเนี่ยเป็นตาแซ่บเนาะ
มันบ่สุกสิไปไสเพิ่นล่ะว่ามันแต่บ่สุกบ่สุกบ่สุก
แม่ย้านมันบ่สุกเนาะ
บ่สุกจั่งใดค่ะจะว่าเพียจะว่าอีกาบินผ่านเนี่ยจะว่าเป็นหยังปลาเข็ง charcoal
<laughs> จนว่าดำปี๋ๆติ
ปลาเข็ง charcoal
อืมปิ้งปลาเข็งใหญ่ไว้ท่าลูกสาวกินให้เลามาตำบักหุ่งกินเอาพี่น้องเอ้ยแซ่บคักบ่
มึงกุ้งตัวนี้
อือกุ้งกำลังใหญ่พู้นน่ะกุ้งอิหยังชื่อมันคือเป็นดำดำ
กุ้งหิน กุ้งหิน
เออแม่นล่ะว่ามันจงอางบ่ล้างมันตั้งเป็นจั่งซั้นบ่
กุ้งหินมันบ่อาบน้ำ
เอ้ ยเป็นตาแซ่บแต่จงอางเอ้ยแต่ว่าเลาบ่มักเผ็ดแม่ก็กินเผ็ดบ่ได้ดอกใส่ผงนัวอยู่บ่
อืม
โอ๊ยพ่อเพิ่นตำกินเองเนาะพ่อเพิ่นบ่ซื้อเนาะร้านค้าอยู่ใกล้ใกล้เพิ่นก็บ่ซื้อเพิ่นบ่ใส่ผงนัวพี่น้องเอ้ยเพิ่นเลยเข้ากันกับแม่หมอลำแฟนเพจพี่เลยแซ่บเลยเข้ากันกับบัดหนึ่ง
บ่กินอายิโนะโมะโต๊ะ
บ่กินอายิโนะโมะโตะ
อูมามิ
<laughs> พ่อเพิ่นหุ่นดีนั่นล่ะเนี่ยไข่เพิ่นก็บ่กินเพิ่นกินแต่ตำบักหุ่งกับปิ้งปลาล่ะพี่น้องเอ้ยของมักเพิ่นก็คือบักทุเรียน
น้องบักทุเรียนบ่ได้กินโดนแล้ว
เออมันหมดว่าแม่นมันวายแล้วบ่จงอาง
สิวายแล้ว
เออมันสิวายแล้วเอาคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า
มาเด้อค่ะพี่น้องกินข้าวลืมเอิ้นค่ะ
ลืมเอิ้นค่ะ <laughs> เชิญแซ่บเชิญแซ่บจ้า